สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมี 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ส่วนสาขา 3 ที่เพิ่งเปิดนะคะ จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนนะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ กุ้งจะขึ้นไว้อยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้านะคะ มาพบกับโปรโมชั่นเด็ดๆของหางตัดหญ้ารถไถกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามาย้ำโปรโมชั่นนะคะ ฉลองครบยอด 100 ตัวนะคะสำหรับเครื่องตัดหญ้าสยามสโตร่านะคะ หมดเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาซื้อของราคาถูกๆแล้วไม่ได้ของดีนะคะ แต่วันนี้เลยนะคะ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ พาลูกค้ามาเจอหางตัดหญ้า ราคาถูกและดีดียังไงเดี๋ยวกุ้งพาไปรีวิวก่อนที่จะมาทราบราคากันนะคะ ดียังไงดีอย่างแรกเลยนะคะ นี่เลยสำหรับขนาด 1 เมตร ตัวนี้จะเป็นขนาดวงตัด1เมตร20นะคะ ขนาดรวมกล่อง1เมตร30 และขนาดรวมขาสกี1เมตร35 ใช้กับรถรุ่น 32 แรง 34 แรง 36 แรงและ 40 แรงนะคะ ดีอันแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หัวเกียร์ใหญ่บิ๊กเบิ้มหัวเกียร์ 60 แรงใส่ไปเลยค่ะ เจ้าอื่นไม่ทำนะคะ มีเจ้านี้นะคะที่แบบให้หัวเกียร์ 60 แรงนะคะ หัวเกียร์ 45 แรง 40 แรงกุ้งไม่ใส่ค่ะ กุ้งขอให้ทางโรงงานติดให้สำหรับพูนเสมอแทรคเตอร์เลยนะคะ ใส่หัวเกียร์ 60 แรง แต่ขายราคาเท่ากับหัวเกียร์ 45 แรง หัวเกียร์ใหญ่ดียังไง เราได้เฟืองใหญ่ไปด้วยนะคะ ลูกปืนใหญ่ไปด้วยแล้วมันจะทนค่ะลูกค้าดีอันดับที่ 2 ไปดูเลยค่ะ ดูรอยเชื่อมนะคะ ดูงานรอยเชื่อม เนียนมาก เนียนกริบนะคะ เนียนกริบเลยนะคะ รอยเชื่อมสวยค่ะ หมดเวลาแล้วกับของถูกแต่ไม่ได้คุณภาพนะคะ วันนี้พูนเสมอจัดให้ค่ะ ของดีและถูกนะคะ รอยเชื่อม งานได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ ดีที่ 3 นะคะ มาดูงานกล่องเหล็กความหนาเกาะเหล็กกล่องนะคะ 6 มิลกว่าเลยนะคะ ลูกค้าอาจจะไปซื้อไปเจอแบบ 3 มิล แบบงาน 3 มิลถูกกว่าร้านเราแค่1,000 2,000นะคะ แต่เครื่องตัดหญ้าใช้ได้ 10 ปีเลยนะคะ ถูกกว่าแค่ 2,000 แต่แบบ ความเหล็กบางมากนะคะ เจอสนิมไปผุก่อน ต้องมาซื้อใหม่อีก อันนี้ใช้ได้ยาวๆ 10 ปีนะคะ เรามาดูความหนาขาสกีนะคะ 16 นะคะ 16 มิลกว่า มันดีมาก 16 มิลกว่า คือแบบหนามากๆลูกค้า แล้วก็ ปรับได้ 2 ระดับนะคะ อันนี้จะปรับได้ 2 ระดับก็พอแล้ว เพราะว่าคานมันต่ำละ คือถ้าลงระดับที่ 2 ข้างล่างนะคะ คือแบบแทบจะติดแล้วเลยอะค่ะ งานเนี้ยบมากๆนะคะ ตัวใบมีดนะคะ เป็นแบบห้อยตัวอิสระนะคะ คานเหล็กหนานะคะ ลูกค้า ค่ะ ใบมีดที่ร้านเราก็มีขายสำหรับเครื่องตัดหญ้านี้นะคะ ทั้งกล่องเหล็กหนานะคะ หัวเกียร์ใหญ่นะคะ แล้วก็ขาสกีก็หนานะคะ ลูกค้าใช้ยาวๆ อาจจะแพงกว่ายี่ห้ออื่นที่แบบ กล่องเหล็กบาง หัวเกียร์เล็ก แต่คือแบบถูกค่ะแค่หลักพันสองพันแต่นี้ใช้เป็น 10 ปีเลยนะคะ ลูกค้าหมดเวลาแล้วที่เราจะซื้อของถูกและไม่ได้คุณภาพ อันนี้ถูกและดีพูนเสมอรับประกันคุณภาพเลยนะคะ สำคัญที่รับประกันอีก 6 เดือนด้วยนะคะ ราคานะคะสำหรับราคาตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นเมตร20ตัวนี้นะคะ สำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะคะ 25,900 บาท ราคา 28,000 เราไม่ขายนะคะ 25,900 บาท ส่วนไซส์อื่นๆนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเอาไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เพราะมันหลายไซส์มากนะคะ ร้านเราขายดีมากๆ ยิ่งเป็นออนไลน์นะคะ ลูกค้า ขายดีมากๆ คือออนไลน์ส่งทั่วไทยนะคะ ราคาถูกกว่าที่ลูกค้าไปซื้อแถวบ้านลูกค้าอีกนะคะ ส่งถึงบ้านราคาถูกกว่านะคะ พูนเสมอจัดให้สำหรับ ฉลองครบยอด 100 ตัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจเน้นเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 063-453-9224 ส่งทั่วไทย ราคาไม่แพง ถูกและดีมีอยู่จริงพูนเสมอจัดให้ สวัสดี